ของเล่นใหม่ถุงเงิน เอ๊ะ เจ้าถุงเงินเห็นไหมของเล่นใหม่ นี่ถุงเงินไม่กล้าเล่นมานานมากแล้วนะ เพราะถุงเงินเล่นแล้วแบบช็อกหัวใจจะวายเลย กลัวไปเลย เบาๆ ดี เล่นเลยถุงเงิน เอาสิ
เอาไปดิ
โอ้ ช้าๆ หน่อย เดี๋ยวถุงเงินช็อกอีก มานี่
ไอ้แมวกับที่นอนใหม่
น่า จุกจุก ติ้ว อ่ะ แม่เล่นเบาๆ แล้ว แม่ไม่กล้าเล่นเยอะๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวช็อก จึ๊ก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  เอ๊ะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วใช่ไหม กลัวมาใช่ไหม กลัวใช่ไหม หายกลัวยังลูก จุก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  โอ้โห ร้ายกาจ ร้ายกาจ โดดได้ไหม โดดได้ไหม จิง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  กวาบ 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 แมวซื่อบื้อ แง่ ดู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  จ๊ะเอ๋ เป็นไง ดื้อใช่ไหม เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ตัวแสบ เหนื่อยยัง ไหนเอาที่นอนใหม่มาดิ นอนไหมลูก อ่ะ ที่นอนใหม่ นอนนะ ต่อไปนอนตรงนี้นะ ไม่ไปนอนนอกห้องแม่แล้วนะ เข้าใจไหม โอเคไหมลูก นอนในนี้นะ โอเคไหม ไม่นอนหรอ โอ้โห แม่ซื้อมา ต้องนอนสิลูก แล้วอย่าไปนอนห้องแม่นะ อันนี้ที่นอนหนูนะ เข้าใจไหม โอเค สัญญา ชิคโกแลต บ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย